สุสุสังละปเตปัญญัง ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาขอเจริญพร เอฟ ซี ญาติธรรมทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็จะได้มอบขุมทรัพย์ทางปัญญา คลิปสั้นเตือนสติ ธรรมะคือสัจธรรม ธรรมะคือหน้าที่ มีธรรมะรักษาใจ ทำอะไรก็เจริญ มีคุณโยมมาถามพระอาจารย์ พระอาจารย์ แสงอะไรประเสริฐที่สุด แสงอะไรเลิศที่สุด คุณโยม แสงมีหลายแสงเนาะ แสงจากการโปรโมทบ้าง แสงจากพระอาทิตย์ มีกลางวันกลางคืน กลางวันก็พระอาทิตย์ แสงจากพระอาทิตย์ สองแสงจากพระจันทร์เห็นเงางดงาม สามก็คือแสงจากหลอดนีออน พลังงานที่เราได้เห็น ตอนนี้เวลานี้ก็แสงจากหลอดไฟ สามแสงแล้วนะโยม หรือคนหิวแสง แสงแบบไหนที่เลิศ คุณโยม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แสงที่เลิศ แสงที่ประเสริฐที่สุด ก็คือ แสงแห่งปัญญาโยม นัตถิปัญญาสมาอาภา ก็คือความสว่างแห่งปัญญาโยม แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีนะโยม แสงพระธรรมนำใจให้ไร้ทุกข์ แสงพระธรรมนำสุขสุขสมัย แสงพระธรรมนำสว่างกลางดวงใจ แสงพระธรรมจะนำใจให้ร่มเย็นโยม มีปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญ ปัญญาวะทเนนะเสยโย ปัญญาย่อมประเสริฐกว่าทรัพย์โยม แสงพระธรรม แสงแห่งปัญญา รู้ทุกข์ รู้เหตุแห่งทุกข์ ดับทุกข์ วิธีการปฏิบัติให้ดับทุกข์ แสงสว่างแห่งปัญญาเลิศที่สุดโยม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมณโคดมบำเพ็ญบารมีสี่อาสงไขยแสนมหากัปด้วยปัญญาธิกะ เรามีปัญญารู้ลึกรู้จริง รู้แจ้ง รู้จักการบริหารชีวิตอย่างมีปัญญา พบปะให้กำลังใจคุณโยม มีปัญญารู้อันไหนควร อันไหนไม่ควร รู้การรู้เวลา รู้สถานที่ รู้ทำมาหากิน รู้วิชาชีพ รู้วิชาการ รู้วิชาชีวิตเราจะอยู่ใน โลกใบนี้อย่าง มีความสุข สรุปแล้วโยม แสงพระอาทิตย์ก็ มีประโยชน์กับ ชาวโลกกับมนุษย์แสงพระจันทร์ก็ มีประโยชน์ แสงพลังงานหลอดไฟก็มีประโยชน์ แต่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญ แสงแห่ง ปัญญา รู้ลึกรู้จริงรู้แจ้งรู้ หนทางแห่งการ ดับทุกข์วันนี้คลิปสั้น ฝากข้อคิดคติธรรม นำไปปรับใช้นะโยมนะสุขกายสุขใจ มีความคล่องตัวทุกประการ ขอเจริญพรโยมวันนี้คลิปสั้นฝากกดไลค์กดแชร์เป็นธรรมทานเป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาเป็นประโยชน์ต่อ ญาติต่อโยม